ทนายตั้มลุยแจ้งความดำเนินคดีบิ๊กต่อและมาดามกุ๊กไก่วันจันทร์นี้ ทนายตั้มเตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีบิ๊กต่อและมาดามกุ๊กไก่ที่สน.เตาปูนวันจันทร์นี้ จากกรณีที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้นำหลักฐานออกมาแฉวงการตำรวจเรื่องส่วยและการเรียกรับผลประโยชน์ต่างๆในเว็บพนันออนไลน์จนทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจส่งทนายยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาท นั้น ล่าสุดวันนี้ 30 มีนาคม 67 นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า น่าสนใจนะครับที่มีการโอนเงินจากบัญชีม้าเข้าวัดนครอินทร์2ยอดยอดแรก 100,000 บาทอีกยอดหนึ่ง 700,000 บาทวัดก็คงไม่รู้เห็นระดับนายตำรวจใหญ่แบบบิ๊กต่อร่วมทำบุญก็รีบโพสต์อนุโมทนาขอบคุณเป็นการใหญ่ในทางกฎหมายเลยเป็นหลักฐานชั้นดีจะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เด็กอนุบาลก็คงไม่เชื่อหลักฐานนี้เพียงพอที่ผมจะใช้เข้าแจ้งความดำเนินคดีบิ๊กต่อและมาดามกุ๊กไก่ที่สน.เตาปูนในวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 ทำบุญด้วยเงินส่วยไม่อยากขึ้นสวน บิ๊กต่อส่งทีมทนายพร้อมอัจฉริยะยื่นฟ้องทนายตั้มหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย5 ล้าน บิ๊กต่อยื่นฟ้องทนายตั้มฐานหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย5 ล้านหลังถูกกล่าวหาว่ามีเส้นเงินจากเว็บพนันโยงคนใกล้ชิดผบ.ตำรวจ29 มีนาคม 67 ทีมทนายความของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจยื่นฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มฐานหมิ่นประมาทที่ศาลอาญากรุงเทพใต้หลังถูกกล่าวหาว่ามีเส้นเงินเว็บพนันโยงถึงบุคคลใกล้ชิดของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ นายอัจฉริยะรวงรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางมาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้พร้อมเปิดเผยว่าผบ.ตำรวจมอบอำนาจให้ตนในการดำเนินการและแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ขณะที่ทีมทนายความได้ยื่นฟ้องทนายตั้มเรียบร้อยแล้วฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีที่มีการระบุว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าหรือรับเงินส่วยซึ่งเป็นคดีอาญาและศาลได้ประทับรับฟ้องและมีกำหนดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ว 13:30 น.นายอัจฉริยะยืนยันว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และครอบครัวยินดีรับการตรวจสอบทุกมิติและยินดีให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการตรวจสอบได้รวมถึงทีมที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แต่ขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและเข้าสู่กระบวนการของศาลซึ่งทนายตั้มก็สามารถแต่งตั้งทนายมาซักค้านได้ เมื่อถามว่าหากหลักฐานที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยเป็นเรื่องจริงผบ.ตำรวจจะยอมรับความผิดตามข้อเท็จจริงหรือไม่นายอัจฉริยะระบุว่าหากสามารถพิสูจน์ได้ตามเอกสารทางราชการหรือพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดหรือเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่มีการพิสูจน์แล้วในกระบวนการยุติธรรม ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาทนายสิทธานำหลักฐานและเส้นทางการเงินไปมอบให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ช่วยตรวจสอบหลักฐานเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์ขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่าจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงหากมีหลักฐานถึงใครก็ต้องตรวจสอบ